โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมารีวิวปี 2022 ที่ผ่านมาว่าเรียนอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็คอร์สไหนที่เป็นคอร์สที่รู้สึกว่าคุ้มค่าในดวงใจของปี 2022 ครับ เอาสัก 3 ลำดับแล้วกันครับ ปีที่แล้วนะครับผมก็ลงเรียนมาก็มีหลายคอร์สอยู่นะครับ คอร์สแรกก็เป็น Coaching Level 1 ของ Thai Powerlifting นะครับ คอร์สที่ 2 ก็เป็น Muscle Hypertrophy 2022 นะครับของเพจ Planforfit นะครับ Fundamental Psychology นะครับของ Pisa Squat Workshop นะครับของ NewMoves นะครับ แล้วก็Running Course นะครับ Pain to Performance นะครับของ Fixme Clinic นะครับ ตัวต่อมาก็คือเป็น Shortcut to Champion นะครับของพี่ตีตีนะครับ Muscle Hypertrophy Workshop 2022 นะครับของ Planforfit อีกเช่นกันนะครับ แล้วก็ Lower Body for Powerlifting and Sport Performance Workshop นะครับของ NewMoves นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Train with Olympian นะครับของพี่ตีนะครับอ่ะอันดับที่ 3 นะครับ ที่ผมคิดว่าเป็นคอร์สที่คุ้มค่านะครับของปี 2022 ปีที่แล้วที่ผมได้เรียนมานะครับ ก็คือคอร์ส Lower Body for Powerlifting and Sport Performance นะครับของ NewMoves นะครับ ผู้สอนก็คือเป็นโค้ชจ็อบกับโค้ชแทนนะครับ ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้ท่า Squat Deadlift นะครับในการเพิ่มสมรรถภาพทางการกีฬานะครับ แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับ powerlifting นะครับก็คือยกหนักขึ้นนะครับ ส่วนอันดับ 2 นะครับ อันดับ 2 ก็คือ running course ของ Fixme Clinic นะครับ ปกติเนี่ยผมไม่ใช่นักวิ่ง ผมไม่มีความรู้เรื่องการวิ่งเลยนะครับ คอร์สนี้ให้ความรู้เรื่องการวิ่งกับผมได้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็มีอาหารขนมที่อร่อยนะครับ แล้วก็มีเวิร์กช็อปนะครับให้ลองทำนะครับ ได้ปรับฟอร์มการวิ่งต่างๆ ใครสนใจก็ติดต่อเพจ Fixme Clinic นะครับ ส่วนอันดับที่1นะครับที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดในปี 2022 นะครับ ก็คือของ Planforfit ครับ Muscle Hypertrophy 2022 Workshop ครับเนื้อหาทั้งทฤษฎีแล้วก็มีภาคปฏิบัติด้วย มีอาหารแล้วก็ขนมอร่อยนะครับ อย่าหาว่าผมเห็นแก่กินนะครับ แต่อาหารแล้วก็ขนมอร่อยนะครับ เนื้อหาทฤษฎีนะครับ ครอบคลุมทั้งเรื่องเกี่ยวกับการฝึกนะครับ อาหารเสริมนะครับ โภชนาการครบทั้ง 3 ด้านครับ แล้วก็รายละเอียดอัดแน่นมากนะครับ เป็นวิชาการสุดๆนะครับ หลายๆคนอาจจะหลับนะครับ แต่ผมชอบนะครับ ส่วนทางด้านปฏิบัตินะครับ อย่างที่ใครๆ หลาย ๆ คนติดตามโซเชียลมีเดียของผมนะครับ อย่าง IG เนี่ยคุณก็เห็นว่าปฏิบัติผมลงรูปไปบ้างนะครับ ปฏิบัติผมลองหมดทุกท่าทุกอย่างนะครับ ก็ได้ลงมือทำจริง ๆ นะครับ แล้วก็โค้ชนะครับทั้งสองท่านนะครับ โค้ชปืนแล้วก็โค้ชกล้องนะครับสอนได้ดีมากนะครับ ให้ความรู้ได้ดีอัดแน่นนะครับ แล้วก็เต็มใจตอบคำถามนะครับ ถึงแม้ว่าจะนอกรอบด้วยนะ ผมชอบไปรบกวนเขานะครับ ก็เป็นคอร์สที่ผมเชียร์นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ไปติดตามคอร์สดีๆนะครับ ที่เพจ Planforfit ก็ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ